ครับสวัสดีครับจากคลิปที่แล้วเราใช้ด็อกเตอร์ลบโค้ดนะครับตอนนี้เราจะมาใช้สายไฟนะครับตอนนี้ผมทำให้มันติดโค้ดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูเรือนไมล์นะครับ เปิดสวิตช์ไปตำแหน่ง on นะครับ ไฟปกตินะครับไม่ขึ้นโชว์นะครับแต่ตอนนี้มันติดโค้ดแล้วนะครับเราจะมาลบยังไงนะครับมาดูก่อนนะผมนี่ นะครับมาดูปลั๊กนะครับเดี๋ยวถอดเกียร์เอาก่อนนะครับนี่เห็นไหม จะเห็นสายสี เดี๋ยวผมจะเรียกว่าสายสีน้ำเงินแล้วกันนะครับน้ำเงินเขียวนะครับ ตระกูลพวกเวฟพวกหัวฉีดส่วนมากจะเป็นน้ำเงินเขียวนะครับเราค่อมสายเลยครับน้ำเงินเขียวนะครับค่อมใส่กันเลยนะครับ นี่ครับค่อมใส่กันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ค่อมใส่กันประมาณนี้เลยน้ำเงินเขียวนะครับเราไปดูหน้าเรือนไมล์นะครับทีนี้ เปิดมาเห็นไหมครับสวิตช์มันพริบหนึ่งครั้งเราแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับรหัส8นะครับเห็นไหม รหัส8นะครับตอนนี้มันติดแล้วครับเราจะลบยังไงนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับผม มาดูปลั๊กเหมือนเดิมถอดสายใดสายหนึ่งนะครับสายใดสายหนึ่งออกนะครับ ถอดออกเป็นเวลา5วินะครับเดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับอย่าให้สายหนึ่งหลุดนะ1 2 3 4 5ถ้าทำผิดนะครับให้เปิดปิดสวิตช์ทำใหม่นะครับ นับถึง5นะครับแล้วก็เสียบคืนนะครับผมพอเสียบแล้วเรามาดูเรือนไมล์ จะกระพริบเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับเรื่อยๆนะครับ นี่คือบ่งบอกว่าเรา ลบโค้ดเสร็จแล้วนะครับก็มีเท่านี้นะครับง่ายๆนะครับ ตามนั้นนะครับแล้วเราก็สามารถปิดสวิตช์กุญแจถอดสายไฟออกได้เลยนะครับ ก็เปิดขึ้นก็ปกตินะครับตามนั้นนะครับก็ขอบคุณครับ